กินหยังพี่จิ๋ว
มา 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 พี่น้องมา สบายดี
มื้อนี้มีโอกาสมาถ่ายอันคลิปอยู่เฮือนเหียนพี่น้องเอ้ย นี่ <laughs> สบายดีตอนค่ำเด้อพี่น้องเด้อ มากินแกงไก่ใส่หมากหุ่ง เออ เว้ายากยาก แกงไก่ใส่หมากหุ่งพี่น้อง พี่ อยู่ข้างเฮือน มาเบิ่งหน้าตากินแกงไก่กันพี่น้อง แม่ใหญ่กินอยู่เฮือน แม่ใหญ่เว้าโทรศัพท์ ส่วนแม่ใหญ่เลียนกำลังมา โอ้โห ทำไมมันเขียวอย่างนั้นน่ะ ว่าแม่นอัน
คักแล้วพี่น้อง
อันนั้นมี หูดโลด
ไม่รูดนะจ๊ะ
นี่ อันนี้แกงไก่ อันนี้ต้มไก่ สุดทางประเทศสองอย่าง
ไก่น้อยกับไก่ใหญ่พี่น้อง
แม่นบ่ มา มา มาพี่น้อง
เดี๋ยวจะกุ๊บ
ใช้กิ้วขาวเฮา
กินโลด ตัวใดก็กิน
เอา
บ่เบื่อดอก
บ่ จกเอาก็ได้
สอง
สิกินหลาย ซ้ำหัวมะเหงานี่
โอ้ย อ่ะ มาพี่
นั่งลง
อีหยัง
อีหยัง เหยียบตีน เขา <laughs> การเหยียบตีนได้เกิดขึ้น
เอาตัวนี้นี่บุ้ยผู้ชดน้ำติ
นี่ ไปชดแต่บาทหนึ่ง คักอยู่ หงายหลังส่วน
นี่ใส่
แซ่บเลย
ชิมเด้อ
จะใส่อยู่ตัวนี้นะ แกง เนี่ย ข้อยเลยอุตส่าห์ใส่สิน้อยหนึ่ง
ใส่แกง
แกงนะ ขนาดบ่ใส่ยังน้ำเขียว
ยานาง
อิหยังบ่
ใส่ยานางบ่
บ่มีของเพิ่นดอก มีแต่ของเฮา ป้ามันไว้หั่นล่ะ พวง มะฮุ่งนะ เครื่องๆ กำลังหวานเลยพี่น้อง
แซ่บมันบ่
หวาน เหมือนแกงมะม่วงเฮิมเลย อ่ะ มะฮุ่งเฮิมเนาะ อันนี้
มันเหิม
ทั้งตารางก็ฮึบฮับฮึบฮับคือสู้รบกันอย่างรุนแรงเลยพี่น้อง
เนาะ ดีแต่มื้อนี้บ่ลมปานใด กลางคืนดอกหวา หนาวได้ เพิ่นเอาไปใส่เสื้อกันหนาว
อีหยังหนาวนะ
หนาว
หนาว ข้อยทั้งก็ตอกเตียงมาลืมมาลืมมาแล้ว เตียงยังฮ้อนอยู่
เบิ่งเจ้าแหน่
น้อยๆ นึงเนาะเฮาก็
ไม่ใส่
หาไผ
หาตับแล้วเนาะ ตับบ่เห็นดอก แม่ใหญ่เอาไปกินแล้ว
หาสิ
ต้อมไปใส่บ่
นอน
จักสิหาให้มันยากหยังนี่ คำแก้ว ขามันนี่ก็แม่นแหละคำแก้ว ฮอดไซแล้วบ่ อันน้ำดื่มเฮานั่นนะ
อ่าฮะ
กำลัง
น้ำต้มเฮานะ
จัก
กำลังลงหม้อ
กินข้าวแล้วมื้อนี้ มีของขวัญเด้อ มาจากกรุงเทพ
ของเจ้านะ บ่แม่นของข่อย
ยายแล้วข่อยสิแกะให้เบิ่ง แล้วยืนเนาะ
ได้แต่ของเพิ่นก็สิมาอ้างหมู่เนาะ
เฮ็ดได้เหรอ เขามีเอื้อยส่งให้
ว่ามันจะคือว่าอันให้หมดทุกคนนี่ กินข้าวแล้วก็มีของขวัญว่าซั่น บัดแล้วว่าของเพิ่น
ของตัวเอง
ก็เดี๋ยวมาเจียมาแจกเนาะ เอาคือ
ขนาดบ่าวจิ๋วยังบ่ได้ เออ
น้อยใจเด้ คือว่าเอื้อยบ่าวจิ๋วเลยเนาะ แล้วว่าบ่าวจิ๋วก็บ่ได้เนาะ
เป็นไง
ข่อยลืมซดตัวนี้ สิบ่ม่วนอยู่ดอก
โอ้ย บ่ม่วนดอกมื้อแลง
ลูกทีมเฮาหายไปผู้หนึ่งพี่น้อง
มันคือกิน
ไปจ้อยเลย
คือว่าขาดนะจ้า
อีหยัง
มีหยังเกิดขึ้น บ่ถิ่มลงดอก บ่ถิ่มลงดอก
ไอ้จอนเพิ่นไปในเมือง เพิ่นพาพ่อเพิ่นไปหาหมอเพิ่น ก็เลยบ่ได้อยู่กินต้มไก่มื้อนี้
เฒ่าแหล่ยังบ่มาเลย
เฒ่าแหล่เบิ่งหนัง เว้าโทรศัพท์ เป็นไงเบิ่ง เหลือแต่ผู้สาวอายุ 14 เขาก็อาบน้ำ
กับผู้เคยเป็นสาว ผู้เคยเป็นสาวก็มีพี่น้องเอ้ย
ใช่ แต่ข่อยยังบ่ทันได้
นั่งคุยลังใช่อยู่เดี๋ยวนี้
นั่งทางร้านแท้ก็งอกกอก
เราเคยเป็นสาวเนาะ
เราเคยเป็นสาวได้
ข่อยน่ะยังบ่ทันเป็นเทื่อ เพราะว่ามื้อปัจจุบันน่ะเป็นอีหลีร่องหั่นนะ มื้อปกตินะ
มื้อนี้คือบ่ใส่ชุดกระโปรง หืม ลูกสาวเจซี
แม่ก็บ่ได้ชวนไป
แม่ถามหาอยู่ได้ ลูกสาวบ้านใดก็ยังว่าอยู่
คือนี่แหละ
คือเฮ้ย
เด้
อันนี้นะ
สาวมาแล้ว
เอาผู้สาวกะ
ผู้สาวมาแล้ว
ย่างแบบว่า อุ้ย คือบ่มีที่นั่งให้ผู้สาว
เอามาสิ เจ้ามาสิ
นั่งผู้สาวนะ
ให้อยู่ก็
ย่างคาเฟ่ละแง่งละแง่งอยู่
เฮ้
ของไปร่ม
ขอไปร่มอีกแล้ว
เจ้าอย่าเฮ็ดอีกแบบเก่านะ
ลูกนี่ยังปะ
จะนั่ง ร้านลูกให้นั่งเนี่ยนั่ง
ซื้อเขามา มาให้กันละ
นี่มันนั่งนี่ก็
ยืนเอาก็ได้
นั่งรถยืนเดี๋ยว
มากินข้าวบัดนี้นะ
ผู้สาวมาแล้ว
เอา เราสิให้พ่อเฒ่าจิ้วนั่ง สาวสินั่งเอง
ยากกินข้าวกะ
คือมืดจังเลยพี่น้อง
อ่ะ โอ้ย
มืดก็คืออยู่ มันตอบกับแสงไฟ เห็นบ่ เห็นบ่ ก็มืดคือเก่า
มันเหลื่อมเนาะ
มันเหลื่อม
แซ่บเลย หอมเลย
อุ้ย หมากหุ่งเหิมแล้วหวานหมากหุ่ง
ไปไต่ไฟ
เบิ่ง
โอ้ย นี่ชุดเบิ่ง
แข้วก็ยังบ่ทันโป่งเต็มปาก
สาวนี่ แข้วยังบ่ทันโป่ง โอ้ ตาย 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 ตาย
คักบ่ตัวน่ะ
คักเลย
เขาคืออิ่ม นึกเขาแต่บัดนี้
นะ เอาอิ่ม
หนุ่มบ่ทันอิ่มบ่
อิ่ม
คือบ่เอาข้าวมากิน
ไผ
ยินเสียงเพลง
คือบ่บอกว่ามันเย็นเหรอ
สิบอกให้หยัง สดลอยเลียลอยเลียอยู่ ก็เดี๋ยวว่าเห็นอยู่ เจ้าก็สิถ่าให้ข่อยบอกให้หยัง
อย่าถิ่มนุ
เป็นไง ได้แซ่บอยู่ ไผ
ได้เสียหาย
บ่มี
มีไผ นี่นะ
คำแก้วคนเดียว
คำแก้วอยู่ผู้เดียวแล้วมื้อนี้
นอนบ่
นอนเฮือนผู้เดียว
บ่ย้าน ย้านบ่
บ่ย้านบ่
มันก็นอนกับอันนั้นมันคือเก่าแล้ว สงสัยไผสิรับปากันก็ยังบ่ฮู้เทื่อ
ไผ เมียงูได้เนาะ
เออ ของมึง เด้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 
ได้
เอาไข่ให้ได้เหรอ
นี่มากินข้าว
เดี๋ยว กินแกงไก่
แล้วกินกระดูกลงเด้อ ย่านอันแขกบ่ได้เชิญนะ
ขอบ่กิน ขอบ่กินนะ
เอาแล้วกูบ่นั่ง มึงก็บ่นั่งเนาะ
บ่แล้วเฮ้ย วันหน้าพานั่งก็นั่งแล้ว อันยังกินแน่
ชิมผู้ถ้วยแน่
เชื่อว่าจุเฮาหัวก็จะได้หัวนำ
เขาสิว่ากูมานอนหัวผู้เดียว ผัดว่านะ หมู่พาหัวสวดๆ ก็บ่มาอยู่นำ
เออ แล้วมันขัก
วันนั้นว่ากูนอนหัวผู้เดียวอยู่อึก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 อยู่ ผัดว่า
หมู่หัวสวดๆ ก็บ่ออกมาหัวนำ
เมาซ่าเด้อ ธรรมดาเด้อพี่น้องเอ้ย
อันนี้ก็บักหุ่งหวานคักเนาะ
แล้วเหรอ เปื่อยอยู่ในปาก
ใส่หมดบ่
ก็เครื่องแบบ
ไปใส่บ่บ่ เอาบ่ขาด
พอแล้ว
หาหมากน้อยก็บ่มีเลย มีแต่
ฟื้นกินให้มันเบิดนี่แหละ
เอ๊ะ บ่
อันนี้นะ ตอนไก่เนี่ยมันกินเข้าไปเลยนะ
มันหวานเลยเนาะ มันเครื่องมันจะเทิมเลยเนาะ
กินแต่อันตอนบักหุ่งมันคือตอนบักฝัก
แม่ยายข้ามกินมึงดูตอนบักหุ่งนะหวานนะ
จักบ่ทันได้จดนะแม่ตุน
แล้วกินเบิ้ง แล้วเจ้าสิบ่ได้กินนำตุกข่อย ຂ້ອຍກິນຕອນໝາກຫຸ່ງ.
ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ດຽວເຮົາມາແກະກ່ອງອັນຂອງຂວັນບ່າວເອື້ອຍແລ້ວກັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຫຼັງຈາກທີ່ກິນເຂົ້າແລ້ວຈັ່ງມາລຸ້ນນຳກັນ. ມາ ມາພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຈກຂອງຂວັນ.
ແຈກຫຼືໄດ້ຂອງຂວັນຄົນດຽວ?
ແກະຂອງຂວັນຄົນດຽວ.
ໂອ້ຍ
ໃຫ້ໝູ່ເບິ່ງບໍ່?
ໃຫ້ໝູ່ເບິ່ງ. ເອື້ອຍສາວເພິ່ນຝາກມາໃຫ້ພີ່ນ້ອງ ຂອງຂວັນ
ໄດ້ແຕ່ເພິ່ນຜູ້ດຽວ.
ນີ້ ນີ້
ໃສ
ກໍໄດ້
ນີ້ກໍໄດ້. ໂອ້ໂຫ ทำไมไม่ให้คนอื่นลุ้นด้วยเลย
ໄປເອົາມາໃຫ້ເບິ່ງຊິ ເສື້ອກໍຢາກເບິ່ງ.
ບໍ່ໄດ້ຫໍ່ແບບນີ້ດອກ.
ນີ້
ເສື້ອກໍຢາກເບິ່ງນະ. ໂອ້ຍ ຄົນນະ
อันนี้จิ๋วไม่ได้ใช่ไหม
ບໍ່ໄດ້ໃຊ້ກ້ອງເນາະເຮົາ.
ນີ້ ຈິ๋ວບໍ່ໄດ້ໃຊ້ກ້ອງ ຂອງເຮົາຄືໃຊ້ກ້ອງ.
ຈັ່ງວ່າໄດ້ເສື້ອ ເສື້ອກິລາ.
ເນຍ ເຈົ້າຄືບໍ່ເອົາເຜື່ອຂ້ອຍແດ່?
ຂອງເຮົາກໍຂອງເອື້ອຍນາວນະ ໃຊ້ກ້ອງຄັກແນ່ ຫໍ່
ມື້ໜ້າລາວໂທມານີ້ຕ້ອງເວົ້າ ລາວລຳອຽງ ອຽງກະອຽງແຮງຈົນລົ້ມຕຶ້ມ.
ຕອນກິນເຂົ້ານະລືມຂຶ້ນໄປເປີດໄຟ ບັດກິນເຂົ້າແລ້ວຂຶ້ນໄປເປີດໄຟ ພັດວ່າແຈ້ງສະຫວ່າງ.
ແທນ ແທນ ແທນ.
ຍາຍວ່າອີ່ຫຍັງຍາຍ?
ຈັກແລ້ວ.
ຂະໜົມໄຂ່ເຈຍ.
ໜັກບໍ່?
ແຕ່ຍັງນ້ອຍຍັງບໍ່ໄດ້ເຄີຍກິນ ບໍ່ມີເງິນຊື້ ລາວກໍເລີຍຊື້ມາໃຫ້ກິນເນາະ.
ໂອ້ ຫໍ່ກະຫົງຊາຂ້າງໃນ.
ໂອ້ ຍັງມີກ້ອງອີກນະຮະ.
ແມ່ນບໍ່? ໂອ້ ຕິດໄວ້ຂ້າງໃນອີກ.
ວ້າ ມັນຄືອີ່ຫຍັງເນາະ?
ອມປັນ
ຂ້າວໄດ້ບໍ່?
ວ່າໄດ້ ຢ່າວ່າໄດ້ ແກະວ່າເປັນອົມຍິ້ມ.
ຂ້າວເດ້.
ລຸ້ນ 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 ຂອງກຸງເທບນີ້. ແມ່ໃຫຍ່ແຫຼະກໍຢູ່ເຮືອນ ຜົມບໍ່ໄດ້ມາລຸ້ນນຳຊ້ຳ.
ຊອງ ຊອງ ອູ້ຍ ມາຈາກລາຊາດ້າຜູ້ກ້ອງນະ.
ຈອດໃຊ້ອັນໃຊ້ຍາຍຊະ.
ກ້ອງນະ
ຍັງມີອີກ.
ອະໄລວະ?
ເອີ
ໄອໂຟນ 15.
ຄືຢູ່ໃດ ຄືຢູ່ໃດ ເປັນກ້ອງຄືຢູ່ໃດພຸ້ນ.
ນັ້ນ
ນັ້ນ
ກະເປົາບໍ? ບໍ່ເອື້ອກະເປົາບໍ່?
ກະລຶກ ກະລຶກ.
ອີຫຍັງ?
ໄປ ພໍ່ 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 ໃຜ
ໃຜ ສັ່ງມາຈາກ
ລາຊາດ້າ ຫຼືວ່າກ້ອງມັນເສີຍໆວະ?
ຈາກ ມີຖົງ ມີຖົງ.
ປັນກັນບີ
ອຸ້ຍ ໂທລະສັບບໍ່ຈັກ.
ນີ້ບີບພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່
ໂອ້ຍ
ດຽວເຮີ້ຍ
ອີຫຍັງບັດນີ້?
CK
ຄືຫຍັງ?
ຮະ?
ຄືຫຍັງ?
ເອົາ ບໍ່ຮູ້. ເອົາ ເອົາ
ນ້ຳຫອມ
ກໍນ້ຳຫອມຊິຄະ.
ອຸ້ຍ
ຕາຍແລ້ວ ກ້ອງຄືຫຼາຍແທ້ພີ່ນ້ອງ.
ນ້ຳຫອມ CK ຈ້ະ.
ຫອມຢູ່.
ດຽວວ່າຊິໄດ້ກິນຕິ ບໍ່ໄດ້ ໂຫ ບໍ່ໄດ້ກິນ.
ໂອ້ຍ
ບໍ່ຢາກຍາກຕິນ້ອຍ. ບໍ່ຍາກຕິນ້ອຍ.
CK ຈ້ະ.
แล้วสงสัยลาวเห็นขี้เถ้าเหม็นมาจาก ลาวก็เลยซื้อน้ำ
บ่ยากติแม่ ฮะ แต่บ่ยาก จะคอยเล่นติ
ครับ
ทุกคอยละม่วนแท้
ไหน ขอดมดูซิ แต่ซีเคเนี่ยเคยใส่อยู่นะ
เป็นยังไง
ก็หอมอยู่
โถ ทำไมออกมาเป็นชิ้นเป็นชิ้นยังไงพี่
ดมไหม
บ่ได้
เอาเป็นน้ำหอม
แก้วอ่านให้ฟังหน่อย
เองบ่
ดูเห็นหยัง
ของหมอโต
ทำไมไม่ได้กลิ่นน่ะ
ดักเป็นหวัด
อ่านให้ฟังดู ยูอะไร
เขย่าก่อน กุ นี่คืออันน้ำยาอันนั้นนิดหน่อยตะกี้
เบบี้ดอน
เออ
ยาคือเขาได้ยาขากระปู
โอ้ บ่ได้กินดอก
ป๊าดโธ่
ยาขากระปู
พอลิดอนเผยคำแก้วยัง
ดมเบิ่งดู
เบิ่ง สิดมเบิ่ง
คือบ่ได้กิน
ให้ก็บ่ได้กิน
ได้กินอยู่
หน่อยหนึ่ง
เป็นหวัด
กูบ่เป็นก็คือบ่เห็นมี
ฉีดเบิ่ง ฉีดเบิ่ง
ฮะ เขาฉีดใส่คนนี้คุณพี่ มันจะได้หอม นี่ แล้วก็ถูถูอย่างนี้ แล้วก็แงะแงะคุณพี่ มันจะได้หอม
หอมไหมคะ หอมไหมคะ
บ่ได้กิน
อะไรวะ มันไม่ขึ้นมาหรือเปล่า
มันก็ได้อยู่นะ
หอมไหมคะ
หอมอ่อน
หอมไหมจ๊ะ
เอาลองดูได้
น้ำยังไม่อาบนะ
หอมเลย
แต่ก็ใส่น้ำหอมนะ เออ หอมแบบนี้
เอา ผู้สาวนี่ เอา
อุ้ย หอม
อย่างนี้
เดี๋ยวคือครีมอาบน้ำ
ถ้าถูอย่างนี้
หอมเลย หอมเลย
หอม ตกลงแล้วว่าหอม
หอมอยู่ ได้กินแล้ว ตะกี้ก็ยังไม่ได้กินเถื่อ
ใช่ไหม เออ เหอะ
บ่หอม โอ้ บ่แกะ บ่ก่อน บ่แข็ง กินบ่แข็ง
กินบ่แข็ง
เว้าก็บ่ถืก ผู้สาวนี่ลิ้นพันล้วนอยู่ ยังฮัดเว้าอยู่
หอม
ตาย
ตาย สมัครน้ำหอม แม่ ใช้ว่าบ่เล่น
พากันญาติกันอันดีป้อแปะแล้วบัดนี้ ก็ขอบคุณเอื้อยสาวแล้วกันเด้อพี่น้องเด้อ ที่เพิ่นมีน้ำใจให้ของขวัญบ่าวเอื้อนะพี่น้อง จักว่าย้อนหลังวันเกิดหรืออัน
คนปีใหม่
ปีใหม่หรืออะไรก็บ่ฮู้เนาะ เพิ่นฝากมาให้ ส่วนของบ่าวจิ้วได้เสื้อ ส่วนของบ่าวเอื้อน่ะได้น้ำหอม ทางแม่ยายเลียนก็ได้บับเบอร์ไป ดีป้อแปะป้อแปะนำเนาะ โอเค เบิดสุขุทุกคน ที่ว่ามื้อนี้ก็บ่มีหยังมากมายเนาะพี่น้อง มากินข้าวอยู่บ้านแล้วก็มาเบิ่ง
ตะกี้บ่ได้เล่นหั้นนะ วันนี้มันมีก็เลยเล่นค่ะ
ลงมาเบิ่งสังกะสี แล้วก็มากินข้าว แล้วก็มาแกะกล่องของขวัญเลยเนาะพี่น้อง เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็บ่ก็ขอเก็บภาพบรรยากาศส่ำนี้ก่อนแล้วกันเบิดสุขุทุกคน คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อพี่น้อง
สบายดี
สบายดีพี่น้อง อันบัดนี้
บัดใด
บัดนี้กันนบได้บัดนี้นะ
เออ
เจ้าบ่เคยนบจักเทื่อ ก็สินบบัดนี้
เยอะ สิหอย
ไผสิให้นะเฮ้อ
จ้า โอเคพี่น้อง ไปแล้ว